แมงลักต้นเล็กๆ โหระพาต้นเล็กๆ เดี๋ยวไว้รอดูการเจริญเติบโตนะคะ พริกต้นเล็กๆ โหระพาทุกคน หอมฟุ้งเลย งามมากๆ นอนอาบแดดเหรอ นอนอาบแดด นี่นี่ <laughs> เอ้ยนอนอาบแดดเลยดูฝนตกค่ะทุกคนนี่ดูเปิดไฟ ลิลลี่เอ้ยเข้าบ้านลูก โอ้ฝนตกบั้มบั้มหมดนะโอ้ยดูน้ำ ฝนไม่ตกมานานเลยทุกคนเอ้ย โอ้โหดู สวัสดีในสวนหลังบ้านอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ค่อยๆแบบอากาศจะเย็นลงแล้วนะตอนเช้าเนี่ยอากาศเย็นมากๆเลยนะคะประมาณ10องศาในตอนกลางคืนตอนเช้าก็ประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่ากลางวันเนี่ยจะร้อนดีที่แบบอากาศร้อนปีนี้ที่เยอรมันนะ แล้งนะคะฝนไม่ค่อยตกฝนไม่ค่อยตกชุกอันนี้คือพืชผักที่หนิงนะก็มีน้ำฝนเนาะน้ำฝนรองอันนี้คือหลังจากที่ฝนตกหนักนะคะไปหนึ่งคืน ก็ได้น้ำฝนเต็มถังเลยแหละเพราะเรามีน้ำฝนนะคะ 3,000 ลิตรเนาะแล้วก็ถังเล็กถังน้อยนะคะทั่วสวนก็เลยมีไว้รดพืชผักนะคะในสวนนี่เนาะดูพริกหนึ่งก็กำลังแบบ ดกเลยเนี่ย คืออย่างที่บอกนะคะหนึ่งก็กลับมาจากเมืองไทยแล้วหนึ่งก็เพาะช้าดังนั้นเนี่ยพริกหนึ่งมันก็เลยเพิ่งจะดีนะมันติดเม็ดนะคะปีนี้ติดเม็ดเพราะว่ามันก็ ช่วงเวลาแต่ไม่รู้มันจะแดงไหมนะคะแต่ก็เดี๋ยวเราปลูกกันไปเนาะเพราะว่าเราเพาะช้ามันก็จะทันหนาว <laughs> ทันหนาวไม่รู้เนาะก็ขอให้ร้อนนานๆประมาณเดือนนึงก็คงจะได้แบบ แดงๆนิดๆให้อยู่เนาะ ดูค่ะ อันนี้เป็นพืชผักที่หนึ่งเพาะหลังจากที่กลับมาจากไทยเดือนพฤษภาคมเลยนะ แมงลักก็เหมือนกันนะคะงามจากต้นเล็กๆเล็กๆอันนี้ก็พริกนะ พริกอันนี้ก็แมวค่ะ <laughs> แมวค่ะ ไปไหนคะลูก โหระพา ปีหน้าก็เพาะอีก อุ้ยเดี๋ยวหนิงจะมาบอกเคล็ดลับของโหระพา ถ้าทุกคนนะ มีต้นแบบนี้แล้วนะคะ แค่เด็ดเนี่ย เด็ดเอากิ่งอย่างเงี้ย เด็ดเอากิ่งอย่างเงี้ยนะ เด็ดปุ๊บ เอามาเสียบลงดิน อันนี้หนิงก็เสียบไว้แล้วนะคะ นี่เสียบตั้งแต่นานก่อนตัวนี้อีกนะคะ ก็เสียบลงดิน พอแตกกิ่ง อันนี้หนิงเสียบใหม่เนาะ แตกกิ่งเสร็จแล้วใช่ไหม ก็มาเด็ดตรงนี้เลยค่ะ เด็ดออก เดี๋ยวเขาก็โต เดี๋ยวรากก็จะฝังดิน เคล็ดลับปลูกง่ายไม่ต้องเพาะเพิ่มเลยนะคะ ถ้าได้ต้นสักต้นหนึ่งเนี่ย เราก็ตัดกิ่งมาเลย ตัดกิ่งแล้วก็มาเสียบลงดิน เสียบลงดินเลยนะคะ ขึ้นง่าย เนี่ยเดี๋ยวก็งาม เนี่ยค่ะ โรสมารีน ปลูกมาจะ4 ปีแล้วนะคะเนี่ย ทนร้อนทนหนาวเฮ้ย มะเขือกำลังติดลูก เดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยไอ้สูตร NPK นะคะ เป็นปุ๋ย จากธรรมชาติ ปุ๋ย BO เขาหนึ่งซื้อมานะคะ เป็นกล่อง ซื้อมาจาก วิโกรนะ เดี๋ยว นี่กำลังติดลูกเลย ใส่ปุ๋ยกัน นี่ก็เพาะเดือนพฤษภาคมนะคะทุกคน โตจนติดดอกแล้วอ่ะ โอ้ คือหนิงก็เพาะแบบนี้เพราะว่ากลับบ้าน ประมาณกลับบ้านช่วงเดือนเมษาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถ้าช่วงเดือนเมษาก็จะไม่ได้เพาะอะไรเลย กลับมาก็จะเพาะแบบนี้แหละค่ะ ขอให้ได้ปลูกดูพริกกำลังงามเลย นี่ก็พริกหวานนะคะเนี่ย สปริตปาปริก้า พริกหวานยักษ์ก็มีนะกำลังดกเลยค่ะทุกคนเอ้ย เสียดายจังเลย จะหนาวแล้วนะ ทนหนาวหน่อยนะลูกเอ้ย มีความสุขค่ะทุกคนเอ้ย อยู่ในสวนน่ะหนิงชอบปลูกพริกมากๆเลย แต่หนิงนี่กินบ่เผ็ดเด้อตำบักหุ่งอ่ะหนิงใส่แค่3 เม็ด4 เม็ดนึง แต่เป็นคนที่มักปลูกพริกนะคะ มันมีความสุขเนาะมันเป็นตาหักจังเลยวะนะ คุณน่ะ ดอกเต็มอยู่ ถ่ายหนูหน่อยไม่งอนแม่เดี๋ยวแม่เล่นด้วยฮะลูก เอามารีบดิกนะ แม่รักหนู รักหนูมากเลยนะ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่เห็นไหม โอ้โห อันนี้เป็นมะเขือม่วง นี่ก็แมงลัก โอ้ยงาม งามเป็นพุ่มเลยนะคะ นี่ตะไคร้ เป็นกออวบเลยทุกคน จากหัวเดียวนะคะเนี่ย เอาแช่น้ำเสร็จเกิดรากเนาะนี่เอามาจากเมืองไทยเนาะที่กลับมาปลายเดือนเมษานะคะ ก็เอาแช่น้ำไว้สักประมาณ 4-5 วันเกิดรากก็เอาลงกระถาง เนี่ยพอต้นแตกกิ่งสักหน่อยก็เอา แตกหัวเนาะก็เอามาลงดินเลยนะคะ นู่นก็มะเขือเทศนะคะนู่นกับพริกในกระถางที่รอดจากหนาวมานะคะก็แดงเห็นไหม ถ้าเป็นในสวนก็คงจะแดงแบบนี้แล้ว <laughs> มีพืชผักในกระถางมะเขือเทศเยอะเลยนะมีแมงลัก มีโหระพา ปลูกพริกในกระถางก็มีก็ดอกไม้ผักบุ้งโอ้ยงามมากเลยค่ะทุกคน ดูนะ ผักชีก็โตจะเป็นดอกโอ้ย กินจะไม่ทันแหละ ผักบุ้งก็งามดูค่ะ โอ้ย มี 2-3 แปลงแล้วนะ ดู <laughs> ชีเราก็มีนะคะนั่นนะ ต้นบักเอฟเอา ไป หอม ทำเมนูกัน นี่เตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะหมูกระทะค่ะวันนี้ นี่หมูหมักไว้มี3ชั้นนะคะมีหมูแล้วก็มี ไก่ด้วยนะคะแล้วก็มีอันนี้ โอ้ยนึกชื่อไม่ออกปูอัด หอมมากๆเลยอะไรเนี่ยฮะ นี่ก็มานั่งร่วมโต๊ะ <laughs> ดูนี่ ปุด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 เลย
เมื่อวานรีบนะคะจะทำหมูกระทะก็เลยแบบค่ำแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปต่ออันนี้เป็นปุ๋ยที่หนึ่งใช้นะคะซื้อมาจากวิโกรเนาะ วิโกรจะราคาถูกกว่าร้านอื่นนะคะแต่ร้านอื่นก็มีนะคะพวกเบ้าหมาก นะคะที่ตรงจุดที่ขายปุ๋ยเนาะ อันนี้เป็นสูตร NPK นะคะตัว N ก็คือไนโตรเจนนะคะ P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียมนะคะอันนี้เป็นปุ๋ยที่ทำจากธรรมชาติเนาะก็จะใส่ลงไปตอนที่เอามาบำรุงดอกนะคะบำรุงดอกนี่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ใส่นะคะนี่ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ใส่ก็มีแต่ตอนที่ทำแปลงก็เอาปุ๋ยหมักมาผสมนิดนึงแค่นั้นเองนะคะปุ๋ยหมักที่เอาพืชผักใบไม้ที่มันร่วงนะคะผลไม้ที่ร่วงๆไปหมัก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 เนาะเป็นปีมันก็ย่อยสลายแล้วก็ตรงข้างล่างเป็นดินแล้วก็มาผสม อันนี้หนึ่งจะมาใส่ปุ๋ยนิดๆให้ดูนะคะก็คือทำคลิปใส่ปุ๋ยไว้แล้วแหละทุกคนไปดูได้นะแต่ว่าเดี๋ยวหนึ่งมาใส่ต้นมะเขือเปราะก่อนเนาะ ดูพริกดกมากเลย จะมาเด็ดใบออกด้วยใบเยอะนะคะจะเป็นผงแบบนี้ ก่อนใส่นะคะเราก็มา โอ้ดูดอกร่วงดอกมะเขือร่วง นี่แหละ ถ้าดินแบบ ขาดสารอาหารตรงฝั่งนี้มันจะค่อนข้างจะแบบ ไม่สมบูรณ์ เนี่ยดอกร่วงแหละ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะเนี่ยว่าจะมาใส่ ก็มัวแต่ ทำคลิปอย่างอื่น <laughs> ดูกำลังเป็นดอก ตอนใส่นะคะก็อย่าให้ติดโคนต้นมากนักนะคะ เอามาใส่ตรงรอบๆนี้ รอบๆค่อยๆให้รากเขาดูดสารอาหารเอา ใส่ไกลๆนี่ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคน นี่ก็คลุกๆกันไปกับดิน คลุกๆนิดนึง คลุกเคล้าคลุกเคล้า ผสมอาหาร <laughs> จากนั้นนะคะก็มารดน้ำ ให้ซึมซับดูดซับไปกับน้ำ เนี่ยนะคะ เดี๋ยว T Ning ทำ ใส่ไปนู่นอีกนู่น หลายต้นเลย เดี๋ยวมาตัดใบด้วยนะคะ อันนี้ตัดไปเยอะแล้วนะ ใบก็งามงาม นี่ก็มาตัดใบข้างล่างออกมั่ง นี่เอากิ่งข้างล่างให้เหลือแบบ ไม่กี่กิ่ง ถ้าเพาะแบบทันเนาะก็คงจะติดลูกไปแบบได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะนี่เห็นไหมกำลังจะติดลูก นี่ มันก็มีดอกที่สมบูรณ์ดอกไม่สมบูรณ์บ้างเนาะมันก็จะร่วงนะคะ นี่เปิดน้ำฝนจากถังใหญ่นู่นนะคะนั่น อันนี้ก็ปิดได้ ใส่ปุ๋ยมุมนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคนเหลือมุมนู้นไปมุมนู้นอีกนะ ดูโหระพาก็เก็บหลายรอบแล้วแมงลักแล้วก็เก็บอีกนะคะนี่ เดี๋ยวค่อยมาดูพริกกันนะว่ามันจะ แดงให้ไหมนะตอนนี้แดดออกแล้วค่ะนู่น แดดออกสดชื่นเลย พริกก็ดกตามเคย ปลูกทุกปีค่ะมุมนี้ นี่พริกจินดานะคะ พริกจินดาพริกช่อพริกกะเหรี่ยงก็มีนะคะแต่ปีนี้ก็เพาะไม่เยอะแต่ก็แบบโตก็พรึบเหมือนเดิม ดูกำลังแบบนั่น นี่ อะไรเนี่ย มาแล้วเหรอคะ หิวละสิฮะ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวดึงไปทำมุมนู้นแล้วก็จะไปทำความสะอาดสวนเดี๋ยวว่ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขมากๆนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงขอบคุณที่มาติดตาม T Ning in Germany นะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ <laughs> ฮะ หุงอะ ยะ หิว หิวอ่ะแม่